สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทาน
ช่องแม่อ๊อดกินไปเรื่อยค่ะ
ชาบูชิสวัสดีค่ะแม่อ๊อดกินไปเรื่อยกับแม่อ๊อดกินไปเรื่อยแม่ออส
ชาบูพอดีวันนี้แม่อ๊อดถูกหวยแม่อ๊อดพามาเลี้ยง แม่อ๊อดถูกหวยแม่อ๊อดพาน้องเซล่ามาเลี้ยง
พี่เขากินผักอย่างเดียวนะคะ กับหมูค่ะ อาหารทะเลเขาไม่กินนะคะ
ใช่ น้ำชาค่ะ
ค่ะ แล้วก็กินฟักทอง นี่นะคะ
โอจิและน้ำตาลด้วย
เดี๋ยวขอตั้งกล้องยาวๆกันนะคะ
งั้นก็ทองนี่มันร้อนแป๊บหนึ่งนะแม่เนาะ
รอให้มันเละ
น้องคะมีสาหร่ายไหมคะ ขอสาหร่ายแบบเลิศๆเลยเลิศๆเลยนะ
น้องอะไร
เออเขาโอ้ยเนี่ยเลิศคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ไปเรียกน้องนะป้าเนาะ เพิ่ง41ป้าเท่าไหร่แล้วตอน 2 ปี 60ค่ะป้า
อุ้ยขอบคุณป้าขอบคุณค่ะ
ป้ารู้ไหมเกือบถูกหวยเลยวันเนี้ย503ไม่ซื้อ
อุ้ยโบวันนี้แหละได้นี่เลิศเลยแหละ
โห ไปเรียกป้าเขา58ว่าน้องนี่
คุณป้าอย่างเงี้ยคุณพี่ดีกว่านะคุณพี่เนาะ
ฉันน่ะต้องเรียกเขาว่าพี่เธอเรียกว่าป้า
คุณแม่คุณแม่
51เรียกพี่แล้วกันนะ เออเรียกป้าน่ารัก
โอเคคือ ทั้งถูกโต๊ะเด็ก
อร่อยมากเลยค่ะชาบูชิในเดอะมอลล์พาลูกสาวมากิน ให้เขาทานให้อิ่มเขาจะได้ชวนกันไปหาหมอ ต้องปรึกษากันแล้ว อร่อยมากเลยค่ะเวลามีอาหารน้องโบบอกแม่อย่าเพิ่งพูดต้องไม่มีอาหารแล้วพูดได้
ลองหมูมะนาว
เนี่ย
กินปลามะนาว
อร่อยทุกอย่าง
ค่ะ คือ สอง
อร่อยมากจริงๆเลยค่ะ รสชาติเลิศเลอค่ะ
อลังการงานสร้าง
บางนุ่ม รสชาติดี
เวอร์เวิร์นค่ะคุณแม่ค่ะนี่มีสาหร่าย
แม่รักหนูไหมคะ
รักมากคุณแม่ขอบคุณมาก
เออ
มีสาหร่าย
มีของขลังเดี๋ยวต้องไปปรึกษาหน่อยละ
ฮะ
ปรึกษาเขา
ปรึกษาอะไรอีกแม่ ปรึกษาโรงพยาบาลเหรอ การบ้านเหรอแม่
เรื่องของขลัง
ตำนานมีทุกวันเหรอแม่
ฮะ
ตำนานมีทุกวัน
ของพี่หญิงคนเดียว39,000
โอ้โห
ถูกเหรอ
ยังไม่รวมอาจารย์อีกอะ
ใช่ไม่รวมอาจารย์
พี่ปุ้มอีกอะ
ดวงจริงๆแล้วเนาะ
ต้องคิดดีๆนะ
พอแล้วแหละหมูพอแล้ว คุ้มไหมเนี่ย หมูแม่อันนี้หมูจริงด้วย
หมู
ไม่ว่าเนื้อ
โคตรอร่อยเลยนิ่ม
แต่ว่าที่นี่ไม่มีเนื้อชาบูชิไม่มีเนื้อ
ไม่มี
มาทานด้วยกันนะคะชาบูเหรอคะ
มาทานด้วยกันค่ะชาบูค่ะ
ทำไมไม่ใช่ตะเกียบ
ไม่มันแกะแล้วมันไม่ออกเข้ากับมือ
อ๋อ
ไม่รู้หัวปลาจะกินดีหรือเปล่า ไม่เอาดีกว่า อร่อยมาก แซ่บจริงๆเลยค่ะ อร่อยทานได้เรื่อยๆกับลูกสาวสองคน
โอเคนะคะคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะคะ